โอ้โหพี่เขาบอกว่าโทรศัพท์ระบบ 1800 เนี่ยจะถูกระงับ แล้วเขาระงับหรือยังอ่ะ แล้วถ้าเกิดเปลี่ยนระบบต้องทำไงอ่ะ
อย่างละฟลอยกสทช.ก็ต่ออายุให้อีก1 ปีสำหรับการเปลี่ยนระบบ วิธีการเปลี่ยนก็ง่ายค่าใช้จ่ายก็ไม่สูงด้วย
แล้วทำไงครับ
โอ๊ยไม่ยากหรอกก่อนอื่นเราต้องรู้ว่าเราใช้โทรศัพท์ระบบอะไร
อ๋อของฉันก็เป็นแบบนี้เหมือนกันเลย
ดูใบแจ้งหนี้ก็ได้ ของเราก็ระบบ 1800 เหมือนกัน
ผมไม่อยู่หน้าคอมทั้งวัน เช็คในเว็บไซต์นี่แหละง่ายที่สุดแล้ว
และอีกหนึ่งช่องทางการตรวจสอบที่คุณลูกค้าสามารถใช้บริการสอบถามได้จากทาง call center เรายินดีให้บริการค่ะ
แล้วฉันจะยังใช้โทรศัพท์ได้เหมือนเดิมหรือเปล่าเนี่ย
ถ้าไม่แน่ใจนะครับ คุณก็สามารถใช้บริการคงสิทธิ์เลขหมายเพื่อย้ายค่าย และสามารถใช้เบอร์เดิมได้อย่างต่อเนื่องครับ
แล้วจะเปลี่ยนค่ายยังไงครับ
ก็แค่
เตรียมเอกสารเจ้า
ติดต่อค่ายใหม่
ชำระเงิน29 บาท
รับซิมใหม่
แล้วเราพ้นทาง SMS